ถ่ายไปลงรายการหน่อยนะ
ครับ
อ่า เจ้าอร่อยครับเขตพระโขนง
อืม
ของผมไม่เอาหมูได้ไหม
ได้อันนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวหลอดอย่างเดียว
อ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอด
เออกับน้ำจิ้มได้
ใช่ น้ำจิ้มไม่เอาหมูนะ
น้ำจิ้มไม่มีหมู
อ่า
แป๊บนึงนะ
ใช่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ขนมจีบ เจ้านี้ต้องมากินแถวนี้นะครับเขตพระโขนงเข้ามาในๆหน่อยนะ โอ้ยดูดิ โอ้ ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทอร่อยมากๆ อ่า อุ้ยร้อนร้อน นี่เลยเตาเศรษฐีนี่เลย อร่อยเพราะเตาเศรษฐีนี่เอง สั่งไปเลย สองชุดสามชุด ก๋วยเตี๋ยวหลอดขนมจีบ อ๋อก๋วยเตี๋ยวหลอด ชุดเท่าไหร่นะ
แล้วแต่ยี่สิบสามสิบได้คร
ก๋วยัเตี๋ยวหลอดยี่สิบ
บ
สองกล่อง
ครับผม
อ่า
คุณพี่แยกน้ำจิ้มยังไม่ทานใช่ไหมได้
ใช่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 ครับเห็นไหมท่านผู้ชมยี่สิบบาทยังได้กินนะเดี๋ยวนี้
เนี่ยยังมีอยู
นี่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 
่ ยังมีอยู่แท้
พี่เขาใจดีจริงๆเลยหุยร้อนร้อนเลยอ่ะ
เนี่ย อืม
ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองจ้า
ทำเองทำเองถ้าไม่ทำเองขายไม่ได้ราคานี้
อ่า
โอ้ย ควันควันควันดูครับดูดูดูครับ
วันนี้ไม่ใส่กุ้งวันนี้วันพระ
อ้าววันนี้วันพระไม่มีกุ้ง
ครับ
อ่ากุ้งอยู่ทะเลหมดวันนี้
เออน้ำฝนตกกุ้งหนีหมดอืม
<laughs> นี่นี่นี่
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วนั้นน้ำจิ้มเป็นไงพี่ น้ำจิ้มแบบนี้นะครับ
อืมจ้า
สุดสุดแซ่บ
โอเค
พูดไปก็น้ำลายไหลไปเลย
อืม
เอาแล้วไอ้ที่ขายไงอ่ะ
จีบ
กล่องยี่สิบเหรอ
ยี่สิบสามสิบได้แล้วแต่สั่ง
เอากล่องละยี่สิบหนึ่งกล่อง
โอเค
อ่านะครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดสอง
อื
เอ่อขนมจีบหนึ่ง
ม โอเค
นะครับ นี่เลย
คร
เรียบร้อยเรียบัร้อยเรียบร้อย
บ น้ำจีบเอาแคบหมูด้วยไหม
ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับผม
ขายทุกวันนะครับถ้าใครจะมากินต้องมานี่นะ
เนี่ย
พระโขนงพระโขนง
ร้อยห้าสิบ
ซอยห้าสิบใกล้
ห้าสี่
ซอยห้าสี่ใกล้โรงเรียนอะไรนะ
เออ ตั้งจาก
ใกล้โรงเรียนบางจาก
ตลาดสายทิพย์
ตลาดสายทิพย์
โอเค
มาแล้วไม่ผิดหวังพี่เขาปืนปูนขับบอกแถวนี้อยู่อร่อยตลอดโอ้โหนี่นี่นี่
นี่
accessory นี่นี่เครื่องปรุงนี่นี่นี่โอ้โหของปรุงเนี่ยอร่อยมากเลย
เอ อ ครับผม
ทำเองตลอดนะครับ ยี่สิบสามสิบบาทซื้อกันได้กินกันได้ครับ
อื ม
เดี๋ยวไปหาพี่สั้นก่อน